ครับสวัสดีครับผมนายยุทธศิลป์ป้องละคำปลัดเทศบาลตำบลโพนสวรรค์ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลโพนสวรรค์วันนี้เรามาจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชนนะครับก็คือการทำความสะอาดพื้นที่รอบบริเวณสวนสาธารณะของเทศบาลตำบลโพนสวรรค์ในบริเวณ หนองหวายนะครับวันนี้ก็จะมีทั้ง พนักงานของเทศบาลมีเจ้าหน้าที่ ของสสอนะครับสาธารณสุขอำเภอแล้วก็มีของโรงเรียนทางโรงเรียนโพนสวรรค์นะครับแล้วก็มีประชาชนชุมชนนะครับมาร่วมกันพัฒนานะครับเพื่อให้พื้นที่ต่างๆนะครับของเทศบาลน่าอยู่นะครับดูดีระบบนิเวศต่างๆนะครับพื้นที่ โดยรอบนะครับมีความสะอาดนะครับน่ามาออกกำลังกายครับ ก็ ถือว่าเป็นความร่วมมือนะครับ มีความสามัคคีกันนะครับในการทำงานวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทุกคนจะได้มีความสามัคคีกันแล้วก็พัฒนาเทศบาล ตำบลโพนสวรรค์ของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเทศบาลตำบลโพนสวรรค์นำโดยท่าน ปลัดยุทธศิลป์ป้องหลักคำ ร่วมกับ พี่น้องในชุมชนรวมทั้งโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์นะครับออกดำเนินการโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชนนะครับ เพื่อพัฒนาสวนสาธารณะ หนองหวาย นะครับ โดยมีผู้เข้าร่วมประกอบไปด้วยนะครับผู้นำชุมชนนะครับวันนี้นะครับกิจกรรมที่เราจะดำเนินการนะครับก็มีในเรื่องของการให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนนะครับรวมทั้ง พัฒนาความสะอาด รอบๆสวนสาธารณะหนองหวายนะครับพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชน ภายใต้กิจกรรม Kick Off พัฒนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เทศบาลเรานะคะ โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเราก็พากันทำกิจกรรมโครงการ Click Off เพื่อดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อประโยชน์ของประปา ก็จะมีประชาชนแล้วก็อาสาท้องถิ่นรักโลก แล้วก็นักเรียนนักศึกษา เจ้าหน้าที่พนักงานรวมกัน 200 ท่าน ก็มาร่วมปลูกป่า แล้วก็ร่วมพัฒนาแหล่งน้ำเก็บขยะ และพร้อมกับให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ในพื้นที่แห่งนี้
ทีมชุมชนก็มาด้วยกัน
เนี่ยมางอยเนี่ย
งอยอ่ะ
นี่มานั่ง ตบมือด้วยได้ไหม
รดน้ำเนาะ พูดอะไรอยู่
เราขุดแล้วค่อยฮด เอาผักหวานป่าน่ะนะมาลง
เอ๊ะถูกนะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำหนองหวายนะคะ ที่ใช้ในสำหรับชุมชนเทศบาลตำบลโพนสวรรค์ที่ส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนไปนะคะ ก็เราจะมีท่อประปาระบบประปาอยู่ที่นี่ ก็น้ำเราก็ต้องรักษาน้ำให้สะอาด แล้วก็ดูแลกันในชุมชนนะคะ ค่ะประปาโพนสวรรค์นะคะ ตอนนี้เราก็ส่งออกน้ำให้กับพี่น้องประชาชนอยู่5หมู่บ้านค่ะ ก็จะได้ใช้อย่างทั่วถึงก็ขึ้นอยู่
แกะถุงอยู่ด้วย ไม่ต้องดูมาแกะเลย แกะถุงนะครับแล้วก็เอา ถุงดำนะครับ ในมือของ